พาดูบรรยากาศอีกวัน พาดูบรรยากาศขณะเดินทางอีกวันจ้า จาก ส่องออกจากรถเมล์ วันนี้เราก็เดินทางทางรถเมล์จ้า พูดดังไม่ได้จ้ะ ขอโทษเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนี่ยกำลังก่อสร้าง กำลังก่อสร้าง ห้องพักอีกแล้ว ข้างป้ายรถเมล์เลย ป้ายรถเมล์ก็จะมีมานั่งแบบนี้ วันนี้บรรยากาศดีจ้ะ กล้องไม่มัวแล้ว ดอกไม้กำลังบาน อันนี้ก็ บริเวณ ข้างทางรถเมล์ค่ะ บ้านของแถวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้แดดดี เขาก็กำลังพากันทำความสะอาดบ้าน ตกแต่งสวน หญ้าขึ้นเต็ม เดี๋ยวสักพักเขาจะมาตัดหญ้าแล้วเนี่ยค่ะ ไม่นาน แถวนี้จะมีโรงงานเยอะจ้ะ โรงงานเยอะ โรงงานหลายที่ ให้ดูข้างนี้บ้าง แต่ แต่ก่อนให้ดูแต่ข้างขวา นี่ให้ดูข้างซ้ายมีแต่โรงงานจ้าแถวนี้ ดูไปพร้อมๆกับ รถเมล์เร่งความเร็วแล้วค่ะ เพราะเข้าสู่ถนนใหญ่แล้ว บรรยากาศเมืองจากท้องฟ้า เมฆเป็นกลุ่มๆ สวยจ้าวันนี้ ดูท้องฟ้า สวยงาม เขากำลังหว่านปุ๋ย ใส่ปุ๋ย อันนั้นคือรถใส่ปุ๋ย ก็จะมีสวน เยอะจ้าแถวนี้ บ้านก็จะห่างๆนิดนึง เพราะว่า สวนเยอะ ปลูกผัก ปลูกพืช ปลูกข้าวบาเล่ ข้าวสาลี ปลูก มัน ดู sugar powder จ้ารีบๆมึงจ้ะให้ดูรีบๆไกลๆบรรยากาศดีจ้ะวันนี้ ดีคัก ซูมให้ดูวิวสวยนะมอง จากรถเมล์งามมาก ยี่สิบนาทีก็ถึงในตัวเมือง ไม่ได้นานไม่ได้ไกล ถ่ายได้แต่วันนี้คนไม่เยอะในรถเมล์ <laughs> เพราะช่วงนี้จะเป็นเวลา เที่ยง ยี่สิบนาที คนเขาทำงาน นักเรียนเขาก็โรงเรียน แต่รู้สึกนะโรงเรียนก็จะปิดเทอมแล้วค่ะเนี่ย แต่ยังไงไม่รู้ ผ่านมาสักพักหนึ่ง สิบห้านาทีเข้าถึงตัวเมืองแองกาโนมเนี่ยจะให้ดูตัวเมืองนะคะ เนี่ยเข้าถึงเขต ตัวเมืองแล้ว อันนี้คือระบบไฟฟ้า จ้ะ ชานเมืองก็จะมีโรงงานเยอะเหมือนกัน โรงงาน เข้ามาในตัวเมืองก็รถจะเยอะนิดนึงแต่ไม่เยอะมากช่วงนี้เพราะว่าเที่ยงยี่สิบนาทีเที่ยงกว่าๆอ่าเขาก็ทำงานจ้ะ ก็จะมีโรงยิม มีที่ทำงานแต่ตรงหลังคาแดงๆนี่ขายจ้ะ ติดประกาศขายหลายเห็นนานแล้ว <laughs> ขายค่ะขาย ใครอยากมาซื้อเอามาซื้อเอาขาย อันนี้ขายของ ถ้าเข้ามาในเมืองก็จะมีร้านขายของเยอะแยะนิดนึง เดินทางสะดวกจ้าเดินทางทางรถเมล์สะดวก อืมอืมอืม เข้ามาก็จะเจอวงเวียนใหญ่ วงเวียนที่ใหญ่ จ้า นี่คือทางใหญ่ทางหลวง ที่จะไปเมืองเกเทนบอย เยเทบุรี เข้าสู่มัลเมอร์ นี่จ้า เลี้ยว อืม ร้านอาหารเยอะ ปั๊มน้ำมัน หลายที่ กว้างไม่กว้างก็พอๆกาฬสินธุ์ เมืองแองเกิลโฮม อืม นี่ตัวเมืองแล้วค่ะเนี่ย ต้นไม้ดอกไม้ โอ้ย หญ้าขึ้นเขียว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะมาตัด อืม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  โน่น ป้ายรถเมล์ก็จะอยู่เยื้องๆใกล้ๆกัน ป้ายรถเมล์ก็จะอยู่เยื้องๆนะ ไม่ไกลกันจ้ะ ใกล้ๆกัน เนี่ยอีกฝั่งนึง ตรงนั้นเป็นสถานที่เช็ครถ ทำ เช็ครถ ใบขับขี่รถเช็ครถ มีแต่รถขจอดอยู่ รถทั้งนั้นเลย นี่ดอกไม้งามงาม นี่สวนหย่อมเล็กๆในตัวเมือง สวย อันนี้ในข้างในเมืองแล้วนะคะเนี่ย ข้างในเมืองยัง ยังแบบว่าเป็นอะไรที่ คนไม่เยอะในตัวเมืองนะนี่ค่ะ เข้ามาในตัวเมืองแล้ว ประมาณนี้ โอเคค่ะ ไว้สำนีเด้อ จะลงจากรถเมล์แล้วค่ะ จะไปเอาจักรยาน